หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีเจ้าหน้าที่แปดนายนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้เรียกรถ เรียกรถทำนองว่า ซุ่มเรียกหรือเปล่า ก็บ่ได้เรียกทุกคันปานใด เรียกเมืองใบอันนั้น เรียกเมืองไปภาษี รถเขาแล่นมานะครับรถเขามาแล้วมันก็ต้องโบกโบกเรียกตรวจดูไปภาษีจังซี่บ่สภ.เบื้องไอ้สภ.กะละมาไสจังหวัดกาฬสินธุ์ เดี๋ยว มีการตั้งโต๊ะคือยกข้างๆนะครับผมอยากให้ผมอยากรอให้มีประชาชนลงมาเสียค่าปรับก่อนจังจะจังสิลงไปไหม สิไปฮู้นะครับว่าเป็นปรับแบบ ระบบใดนะครับ โดยอำนาจใดนะ ถ้าการตั้งจุดตรวจเนี่ย มายืนตามช่องทางเดินรถเนี่ย กับบ่ฮู้อาศัยโดยอำนาจใดนะ บ่มีกฎหมาย บ่มีกฎหมายให้อำนาจแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตัวเองเฮ็ดถูกแล้วจังซี้ มันก็แปลกอยู่ เพิ่นว่าตั้งทุกมื้อนะครับอยู่นี่สภ.กมลาไสยเนี่ยเพิ่นว่าตั้งทุกมื้อเลยประชาชน ผู้สัญจรไปมานี่มาย่ำใดเห็นย่ำนั่นว่าซั่น บางวันนี่มีทั้งเช้าทั้งแลง ทั้งเช้าทั้งเย็น ขยันนะครับ ยอมรับว่าเจ้าหน้าที่ขยันซะเหลือเกินนะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับผมรอผมรอให้ประชาชนลงมาเสียค่าปรับ ผมจังสิย่างไปเมือง คันที่คันที่จอดอยู่นี่น่าจะน่าจะได้ลงนะ คาดว่านะครับคาดว่าเอาไปละ บ่ได้ลง แต่รถรถเขาบ่มีความผิดเราไปโบกเขาเห็นอย่างนะครับ ถ้ารถประชาชนบ่ทันได้มีความผิดเจ้าหน้าที่บ่ทันได้ทราบความผิด เอาอำนาจใดไปโบกให้รถเขาหยุดนะครับ ก็อยากทราบตรงนี้เนาะ ทราบว่าใส่อำนาจใด มาโบก ให้ประชาชนหยุดในการเดินทางเนี่ย บัตรประชาชน ต้องเตรียมบัตรไปนำขาดยังมาเอา อาจารย์ก็จะถามหานะครับ มืออาจจะสั้นๆจังหน่อยเด้อ เพราะว่า มันมันบ่ได้เป็นไม้กันสั้นนะครับไม้ของผมเอามานะนะไป มีคนหนึ่งลงมาแล้ว ล็อกเลย
เอาผมจะเอาแค่นั้นให้ก็ได้ครับ
คุณปรับบ่ครับ
พรบ
พรบขาด เขาตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับอยู่นี่เลย
ก็ ครับเอาไปเสร็จครับอันนี้ลงระบบ
ทั้งระบบ
ครับในระบบพิธี
อันนี้เป็นยังกับใบสั่งบ่
ครับใบสั่งครับใบสั่งแล้วก็มาลงในระบบพิธี
ใบสั่งคือบ่ให้ประชาชนไปแต่ว่าเขาจ่ายเงินแล้ว แม่นบ่ครับ
เอ่ออันนี้อันนี้ผมลงขี้ลงนี่
ครับแม่นก็ต้องใบสั่งก็ต้องให้เขาไปเสียคันบ่ทันได้เสีย
ครับ ครับมันเสียเอาเสียข้างในครับ
แม่นแล้วใบสั่งอยู่นี่เขาจะไปเสียได้จังได คันบ่ให้ครับประชาชนไป ก็แสดงว่านะครับ ใบสั่งมื้อนี้เป็นการชำระเงินแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้ได้ เป็นจุดอีหยังท่าน ตัวนี้จุดเขาเอิ้นจุดอีหยัง
จุดกวดขันวินัยจราจร
กวดขันวินัยจราจรมีเหตุ จำเป็น อันใดคือต้องตั้งจุดตรวจกวดขันสภ.กมลาไสยร้อยตำรวจเอกอภิชาติมณีจันทร์นะครับเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติในตอนนี้ อาจจะเป็น อืม นี่คือเป็นคือเป็นใบสั่งระบบเขียนนะครับระบบเขียนเป็นเล่มนั่นแหละอันนี้ ก็คือระบบเขียน อืม ผมบ่ทราบนะครับว่าเจ้าหน้าที่อาศัยโดยอำนาจใดเนาะเอา ต้องมายืนตามช่องทางจราจรจังซี่ไหมครับมีกฎหมายให้อำนาจอยู่บ่ บ่ตอบ มีรถขนควายขนงัว ขนโคขนกระบือมันมีตลาดนัดบ่ครับอยู่ทางมีบ่เหมือน
ตลาดนัด
อ๋อตลาดนัดข้างหน้านี่อ๋อเพิ่นก็เลยตั้งแล้วมั้ง <laughs> ไม่น่าล่ะ
นะครับผม อ๋อเรียบร้อย
เดี๋ยวได้รับไปสั่ง
อ๋อใบสั่งเขาเป็นแบบนี้เหรอครับ
ครับไปสั่งอิเล็กทรอนิกส์ครับผมย่ำเขาบ่อยากไปเนี่ยเขาก็เขาเขามาสแกนจ่ายก็ได้ครับผม
เออ ขอขอส้มหูจังหน่อยเนี่ยนะ
เขาสแกนจ่าย
เพราะว่า
บ่
ก็ได้
ผมผมบ่เคยเห็นไหม
ลก ลกธนาคารใดก็ได้
เคยเคยเคยเห็นแต่จังซี่เนาะ
ผมเคยเห็นแต่ใบสั่งแบบนี้ไหมครับ
อืม มันเป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเขาสแกนจ่ายตรงนี้ก็ได้ครับผ่านเขาบ่มันไม่ได้มาโรงพักเขาสแกนจ่ายโลกโลกไอ้ของไอ้ธนาคารใดก็ได้เขาสแกนจ่ายเขาสแกนจ่ายก็ได้
อ่าออกใบสั่ง เป็นสลิปคล้ายๆเซเว่น
ครับคือเซเว่นนี่แหละครับมัน แต่มัน
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้เขียนตอนนี้ครับเขียน
ปกติ
ออกมือโดยมือครับ
มีมีราคาเงินพร้อมนะครับสองร้อยสองร้อย
ครับผม
ท่านท่านจะบอกว่า
มาตรการนี่แหละ
ท่านเอามาเข้าระบบแล้วท่านเก็บไว้ประชาชนจะเอาอย่างไปชำระที่หลังท่านมันบ่แม่นนะครับมันย้อนแย้งกันนะ
เออเฮาถ้าเฮาบ่เฮาบ่สะดวกเดินทางมาเฮาก็
ครับ
เออสแกนเนี่ยก็ได้
มันย้อนแย้งกันนะครับที่เจ้าหน้าที่อธิบายนะครับสภ.กมลาไสย
บ่เคยเห็น
ร้อยตำรวจเอกอภิชาติมณีจันทร์นะครับเป็นหัวหน้า ผู้ควบคุมการปฏิบัติงานอยู่ตอนนี้นะครับคือท่าน นี่นะครับ อืม
นี่นี่ไปใส่เนาะครับ
ผมมาส่งของอยู่กับกำลาไสยนี่แหละครับ
ใส่
ครับ นี่เป็น จุดรับใบสั่ง
เกิดไม่ใช่เกิดไหม
เพิ่นก็บ่เขียนใบสั่งอยู่พุ่น <laughs> ต้องต้องให้ประชาชนลงมารับใบสั่งมันเนาะ
เกือบขาดว่ามีหดเกือบใส่เลยนี่
อืม ใบสั่งเจ้าพนักงานอันระบบเดิมจะเป็นแบบนี้เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ระบบเดิมแต่ว่าตอนนี้เป็นระบบ พี ที เอ็ม ก็คือระบบจัดการ จัดการระบบจัดการเอกสารของตำรวจนั่นแหละของโปลิก นะครับระบบ พี ที เอ็ม ว่าเป็นระบบปรับนะครับว่าเป็นระบบปรับ ซึ่ง ซึ่งการจะปรับได้เนี่ยมันบ่เป็นว่าปรับทันทีต้องเอาข้อมูลเขาในระบบก่อนนะครับของสตช ผ่านไปประมาณสองวันระบบจึงจะเข้า คล้ายๆคล้ายๆกับ แจ้งผู้บังคับการศูนย์สี่สาม ผู้บังคับการมาทำงานอยู่ว่ามึง แจ้งศูนย์สี่สาม อ๋อต้องลง ลงมาเขียนใบสั่งว่าซั่นนะ ใบสั่งเจ้าพนักงานโอ้ได้หลายแล้วดิ <laughs> ตรง ตรงนี้ตรงนี้มันมันมันบ่น่าจะใช่ละว่าท่านว่าเอา เขียนให้ประชาชนแล้วเอาเพียงเอาเข้ามา ลงระบบ บ่ได้ปรับเป็นเงินสดเนี่ยผมบ่เสียนะครับเพราะว่าใบสั่งอันนี้เจ้าหน้าที่จะเอาใบได้ก็คือชำระเงินแล้วเท่านั้นนะครับตรงนี้นะ ตอนนี้ผมไม่ทราบว่าท่านธวัชดอนกสินนี่เป็นพนักงานสอบสวนหรือไม่นะครับที่ ปฏิบัติงานอยู่ตรงนี้นะครับ เย็บใจ เออนั่นนั่นการเขียนใบสั่งต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องเขียนอยู่รถแบบนี้เพราะว่ามันให้ประชาชนต้องลงมารับนะครับ พบการกระทำความผิด เขียนใบสั่งคือต้องเขียนเขียนอยู่รถตรงนั้นเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ประชาชนเสียเวลาลงมารับใบสั่งอยู่โต๊ะนะ นี่คือการปฏิบัติงานทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นเลยที่ให้ประชาชนลงมานะ เพราะท่านผู้ใดเป็นพนักงานพนักงานสอบสวนบ่ครับอยู่นี่
มันอยู่ข้างในครับพี่
อยู่ทางไหน แต่ว่าปรับอยู่นี่
บ่ได้ปรับ
บ่ได้ปรับ
ครับนั่นเพิ่นไปปรับอยู่ข้างในครับ
เอาอันนี้เด้ อันนี้เด้
อันนั้นอันนี้คือปรับเรียบเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นออกมามีเอาไปเอาไปเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับไปไปขึ้น
ปรับเรียบร้อยแต่ว่าพนักงานสอบสวนมาอยู่นี่
บ่ได้ปรับอยู่นี่เขาไปปรับอยู่ในโรงพักครับ
ก็ไปปรับพุ่นเราเอาใบเอาใบเอาใบสั่งมาขึ้นนี่ ยันแย่งอีกแล้ว <laughs> เป็นไปบ่ได้นะครับเป็นไปบ่ได้ ผมบ่เสียว่าไปปรับพุ่นแล้วต้องเอาใบสั่งมาขึ้นไปนี่เป็นไปบ่ได้
เอาไปตรวจนี่นี่ครับตรวจเบิ่งได้ใบเสร็จอยู่เด้ นี่นี่ครับใบเสร็จมันเขาเอาใบหามันมาตั้ง
ครับเข้าใจเข้าใจตรงนี้ก็คือว่า
มันมีตามได้ซื้อได้ใบมันนั่นแหละ
ท่านท่านผู้กองบอกว่าบ่ได้ปรับเงินสดอยู่นี่
แม่นว่าได้ปลาพี่นี่
ประชาชนเขาไปปรับอยู่ในโรงพัก แล้วเราเอาเราเอาใบสั่งมาขึ้นไว้นี่ก็เสียเป็นไปบ่ได้นะครับบ่เป็นไปบ่ได้
เป็นไปเมื่อไรได้ตัวข้า
<laughs> เป็นเจ้าหน้าที่ให้ได้หมดนั่นละสิ่งใดที่เป็นไปบ่ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับ สิ่งใดที่ประชาชนเห็นว่าเป็นไปบ่ได้นี่ตำรวจเฮ็ดได้หมดทุกอย่างนะครับ มันมักจะเป็นจังซั่นอยู่แล้วนะ อืม พันตำรวจโทนครินทร์ศรีอัครวิเนศรองผู้กำกับ ปนะครับรองปราบปราม รองสวป สารวัตรปราบปราม สารวัตรปราบปรามเนี่ยเป็นผู้ เป็นผู้ควบคุม ซึ่งนี่แหละก็คือว่ากฎหมายบ่มีอำนาจบ่กฎหมายบ่เคยให้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมายืนขวางตามช่องทางจราจรนะครับบ่มีจดกฎหมายใดเลยนะครับ การกระทำแบบนี้ เป็นการละเมิดสิทธินะครับเสรีภาพของประชาชนอย่างชัดเจนเลย นะครับ บ่เคยมีหน่วยงานใดออกมาเฮ็ดแบบนี้ได้นอกจากตำรวจ ที่มายืนขวางตามท้องถนนนั่นสิ แล้วก็ นี่แหละคือเห็นเนี่ยครับใบสั่งแม่นบ่ใบสั่งท่านบอกว่าเอาเขาไปปรับในโรงพักแล้วพนักงานสอบสวนรออยู่พุ่น แล้วก็เอาใบสั่งมาคืนไว้นี่ว่าซั่นนะ มันเป็นไปได้อยู่บ่ครับพิจารณาเบิ่งนะครับ ประชาชนวิญญูชนทั่วไปนะครับ เป็นอย่างคือต้องสร้างความยากลำบากให้ประชาชนขนาดนั้น ไปชำระค่าปรับแล้วต้องเอาใบเอาใบสั่งมาคืนอยู่โต๊ะนี้ณจุดตรวจนี่ เป็นอย่างคือบ่ให้ประชาชนกลับบ้านเลย แปลกนะครับเป็นเรื่องแปลกๆ กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เท่าที่ทราบมาตั้งซุมืออยู่นี่ ถามหาเหตุตอบบ่ได้นะครับผมถามแล้วว่าด้วยเหตุใดนะครับ ด้วยเหตุใดจำถึงมีเหตุด้วยเหตุจำเป็นใดนะครับ การสิมาตั้งจังซี่ตามทางหลวงนี่ ต้องได้รับอนุญาตจากผอ.ทางหลวงนะครับด้วยเหตุจำเป็นอันอย่างยิ่ง เช่น มีอุบัติเหตุนะครับ จังสิสามารถเอาอีหยังมาขวางตามช่องทางจราจรได้นะครับหรือว่ามีต้นไม้ล้มทับหรือว่ามีอีหยังก็ตามล่ะที่เป็น เหตุนะครับเหตุสุดวิสัย เจ้าหน้าที่ตำรวจจังสิมีอำนาจนะครับสามารถ ตั้งสิ่งกีดขวางตามช่องทางจราจรได้ บ่เป็นว่าบ่มีเหตุอย่างเลยคิดอยากตั้งก็ตั้งสิบ่มีนะครับบ่มีอำนาจ ตามกฎหมายให้กระทำได้นะครับ บ่เคยมีเลยนะ จึงภาคประชาชนเฮาจึงมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนในการเดินทางการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้นะครับ ถามว่าเป็นระเบียบบ่บ่ใช่นะครับทุกคนเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะครับ การตั้งจุดตรวจเนี่ยบ่ได้เป็นระเบียบของสตชนะครับเป็นเพียงบันทึกข้อความคำสั่งของอดีตผบตร ที่บันทึกข้อความออกมา บันทึกข้อความเวียนเพียงเท่านั้นนะครับ ระเบียบนี่ยังยังมีศักดิ์สูงกว่านะครับที่ที่จำกัดไว้ในระเบียบวินัย มีข้อบังคับ เป็นเป็นศักดิ์ ทางกฎหมายสูงกว่า บันทึกข้อความหรือคำสั่ง แล้วถ้าคำสั่งนั้นนะครับมันบ่ชอบด้วยกฎหมายล่ะ ถ้าคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับ หรือการอนุญาตเนี่ย ที่ทุกคนเข้าใจมาโดยตลอดนะครับว่าต้องรับอนุญาตจากผู้บังคับการ ต้องได้รับอนุญาตจากผอ.ทางหลวงนะครับ ในเมื่อกฎหมายบ่ บ่ได้บัญญัติไว้เลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถกระทำได้เนี่ย ผู้อนุญาต ก็เท่ากับสนับสนุนให้กระทำผิดนะครับ เป็นผู้สนับสนับสนุนคือกันนะครับ เป็นผู้กระทำผิดร่วม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะทำหนังสือนะครับจะทำหนังสือถึงพ่อจวนะครับเมื่อนี้ ถึงพ่อจวยื่นไปว่า ผู้บังคับการ ได้อนุมัติเป็นหนังสือหรือไม่นะครับผอ.ทางหลวงได้อนุมัติเป็นหนังสือหรือไม่นะครับ ถ้าบ่มีนะครับเจ้าหน้าที่อยู่นี่รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบ เป็นการกระทำ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ ที่มิชอบโดยกฎหมายทันทีนะครับ ถ้าเหตุโดยพลการนะครับ ต้องทำหนังสือยื่นนะครับพวกนี้มันต้องมันต้องต้องว่ากันด้วยเอกสารพยาน หลักฐานนะครับจังที่ชัดเจน ยืนด้วยพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นด้วยวาจาเนี่ย เบ้าตะมือนี่ฮอดมือแรงก็บ่จบนะ อืม มันก็ ถึงเวลานะครับมันอาจจะถึงเวลานั่นแหละหยุดปฏิบัติหน้าที่ไป เนี่ยสิ่งที่ประชาชนเขากับข้างสงสัยมาโดยตลอดนะครับ การกระทำของเจ้าหน้าที่เนี่ยการประพฤติปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ดังเช่นท่านอธิบายว่าใบสั่งที่เสียบอยู่โต๊ะน่ะเป็นการไปชำระเงินแล้วอยู่ในโรงพัก เป็นการชำระเงินแล้วอยู่ในโรงพัก โดยมีพนักงานสอบสวนเป็นผู้เปรียบเทียบปรับว่าซั่นว่า แต่ว่าชำระเงินแล้วต้องเอาใบสั่งมาคืนที่โต๊ะ ที่ตั้งอยู่ข้างณจุดตรวจในเวลานี้ ทุกคน เท่าที่เห็นนั่นแหละคือยังอยู่โต๊ะนะหลายจำนวนเป็นจำนวนมากนะครับเป็นจำนวนมากอยู่หลายใบนะครับ เก็บแล้ว เมื่อได้ถามเจ้าหน้าที่ก็บ่ตอบนะครับมันบ่ตอบให้เลยว่า เพิ่นอาศัยโดยอำนาจ ใดนะจากกฎหมายใด ที่ที่บัญญัติไว้อย่างชัดเจนนะครับผมถามแล้วนะครับร้อยตำรวจเอก เพิ่นก็บ่ตอบนะครับมันเงียบไปเลยนะ นี่แหละมันก็คือถ้า เฮ็ดถูกเฮ็ดดีมีกฎหมายรับรองจริงๆเป็นอย่างคือบ่อธิบายให้ประชาชน ได้รู้ได้เข้าใจได้รับทราบเพื่อประโยชน์ ต่อสาธารณะต่อไปนะครับ เป็นอย่างคือเงียบนะครับ เป็นอย่างคือตอบบ่ได้ในคำถามนะครับ แค่ไม่ได้ถามยังยากเลยครับถามว่า ถามว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาศัยโดยอำนาจใด อาศัยโดยอำนาจใด ที่ออกมายืนขวางตามช่องทางจราจร มายืนขวางนะครับมายืนกีดขวางตามช่องทางจราจรเนี่ย ตำรวจน่ะอาศัยโดยอำนาจของกฎหมายประมวลกฎหมายใด ตอบบ่ได้ครับเงียบกิ๊บเลย มันสื่อให้เห็นแบบไหนนะครับการการเงียบแบบนี้ ถ้าคนเฮานะครับ บริสุทธิ์ใจโปร่งใสนะครับ มันต้องตอบนะครับต้องตอบให้ประชาชนได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับว่า เจ้าหน้าที่มีอำนาจจริงนะจังซี่ ประชาชนกำลังเข้าใจผิดอยู่นะจังซี่ต้องอธิบายนะครับว่ามันว่ามันจริงเป็นเงียบกิ๊บไปแบบนั้นนะครับ มันบ่ถูกต้องนะครับ พวกท่านเป็นของคนเป็นคนของประชาชน แต่กับ แต่การ กระทำนะครับการปฏิบัติ ที่ออกมาตั้ง เอาสิ่งมาบ้างกีดขวางเอารถเมื่อกี้เอารถมอไซค์แล้วก็เอารถปิกอัพ ขวางไว้นะครับขวางถนนไว้ช่องหนึ่งนะครับ ถนนตรงนี้มันก็แคบอยู่แล้วนะ ตรงนี้มันเป็นหน้าโรงเรียนชัยมงคลวิทยา ทางจะไปทางทางนั่นจะไปจังหวัดกาฬสินธุ์ทางนี้จะไปร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อ อย่างไร อ่านบ่ได้นะครับตัวหนังสือมันแตกไหมไปย้ำอ่าน ผู้บังคับใช้กฎหมาย สักวันกฎหมายนั้นต้อง กลับไปหาคนนั้น แน่นอนครับ วิลาสิมาขันนะครับนี่แหละก็คือ เราเป็นอย่างคือต้อง ฟ้าวเก็บ บอกว่าเที่ยงแล้วถ้าไม่เที่ยงเลยเนี่ยตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีผมยังขึ้นมานี่แสดงว่าตอนเก็บอยู่นั่นประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที บอกว่าเที่ยงแล้วพนันว่าเก็บบอกบอกกันเก็บ ผมได้ยินว่าเที่ยงแล้วนี่แหละ เจอกล้อง มีประชาชนสงสัย มีประชาชนเข้ามาสอบถาม เป็นยังก็ต้องเฝ้าเก็บ หนีให้อย่างภาษาภาษาบ้านๆเท่าไหร่คือยังหนีเนี่ย มีความจำเป็นอย่างต้องหนีกล้องนะครับ ความบริสุทธิ์ใจนะครับ เหตุแบบตรงไปตรงมา โดยอำนาจและหน้าที่จริงๆ พวกท่านก็ต้อง ชี้แจงอธิบายให้ประชาชนที่เขาบ่เข้าใจดังเช่นผมเนี่ยผมบ่เข้าใจ ว่าการที่ตำรวจนะครับ เอากล้วย เอาป้ายเหล็กแผงเหล็กเอารถ มาจอดขวางไว้เนี่ย อาศัยโดยข้อบัญญัติของกฎหมายฉบับใด ซึ่งตัวผมเนี่ยพยายามค้นคว้ามาแล้วก็ถามผู้รู้มาโดยตลอด ตอบตรงกันว่าบ่มีนะครับบ่มีอำนาจใดให้ตำรวจกระทำได้การจะกระทำได้มันต้องมีเหตุ ที่ใหญ่งัดไม่ตาย สวนหมัด มันอ่านยากไหมครับสวนหมัดนี้ยังศูนย์พันแน่ๆเนี่ยพี่อัมพลนะครับพี่อัมพล พรพิรุณโรจน์เนี่ยครับก็เป็นผู้ที่ค่อนข้างจะทราบ เขาเข้าใจนะครับรู้เรื่องของกฎหมายอย่างเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่อัมพลนำนะครับเวลาผมบ่หุ่งเหมียงผมก็ผมก็ต้องถาม พี่อัมพลเนี่ยแหละเป็นไอเป็นไส้อีกคนหนึ่งที่อยู่ทางขอนแก่นนะครับ ผมบ่ฮู้อันใดผมก็ต้องปรึกษานะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านที่ผมถาม ผมปรึกษามาโดยตลอดอยู่ทางศรีสะเกษก็มีนะครับแต่ว่าบ่สามารถไอเอ่ยชื่อท่านได้นะครับท่านบ่เปิดเผยตัว เชิญมาชมเมืองอุดร <laughs> หลายๆว่าจิ ไม่มีกฎหมายนะครับไม่มีกฎหมายเอาเขา ได้หรอกครับอืมก็นี่แหละก็คือว่าเวลาเขาร้องเรียนไปก็มีจะสั่งบ่ฟ้องนะครับ ผมร้องเรียนมามากมายนะครับอยู่ทางจังหวัดสารคามผมเคยร้องเรียนมามากมาย ผลสรุปสุดท้ายก็คือสั่งบ่ฟ้องเรื่องบ่ถึงศาลจบอยู่ที่ชั้นอัยการภาค จบอยู่ที่ปปชจังซี่ เป็นหยังคือบ่ส่งให้ศาลพิจารณา เป็นหยังคือ ต้อง ไปอยู่อยู่กลางน้ำแบบนั้นนะครับผู้มีอำนาจ อันนี้บ่เข้าใจนะครับ การบังคับใช้กฎหมายเป็นหยังคือบ่เป็นไปเป็นมาตรงแบบตรงไปตรงมา เวลาประชาชนเห็นหยังผิดเล็กๆน้อยๆล่ะสิเป็นสิตายนะครับ ต้องเอาให้ได้นะครับ บ่มีดอกว่าสิอารมณ์อร่วยนะครับ เวลาเจ้าหน้าที่ กระทำ ที่ประชาชนมองว่า บ่ได้การปฏิบัติเนี่ยบ่ได้เป็นไปตามกฎหมายให้อำนาจเนี่ย ผู้มีอำนาจก็คือปปชนะครับเป็นหยังคือบ่สั่งฟ้องสักสักครั้งหนึ่ง เป็นหยังคือบ่สั่งฟ้องสักครั้งสักเคสหนึ่งเพื่อมันได้เป็นมาตรฐานไว้นะครับว่าการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาเนี่ย มาขวางเนี่ยมายืนขวางถนนรถผ่านไปลาผ่านมาแล้วก็โบกแล้วก็ ขอดูใบใบขับขี่ แล้วก็ ไปเมืองใบภาษีอย่างเงี้ย ถ้าบ่ขาดก็ปล่อยไปผ่านไปอย่างเงี้ย เอาอำนาจใดนะครับเอาอำนาจใด มาหยุดรถเขานะครับในการเดินทางเนี่ยสิทธิเสรีภาพ รัฐรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับ ปวงชนชาวไทยย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการเดินทาง ผู้ใดเสียมาจำกัดลิดรอนบ่ได้นะครับแต่มีมันก็เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าตำรวจกำลัง จำกัด หรือลิดรอนประชาชนในการเดินทาง อ่ะเอาไว้ประมาณนี้นะครับเอาเอาไว้ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะไปธุระคือกันนะครับลูกค้าก็รออยู่นะครับตอนนี้ก็มาติดต่อเรื่อง งานของผมนี่แหละ เฝ้านะครับ เมื่อวานนี้ไป ทาง ร่วมงานฌาปนกิจศพนะครับกกลับมาไข่เลย <laughs> ตอนนี้ก็ไข่กินยาไปเอา เมียไปไหนก็ต้องสู้นะครับร่างกายของเขา ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ต่างๆเดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะไป ไล่อ่านอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากผมบ่สามารถอ่านได้ในตอนนี้หนึ่งละเวลาไหลหลัง ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับเที่ยงสองนาที สองสายตาบ่ อำนวยนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ